สวัสดีทักทายครับพี่น้อง มื้อนี้นะฮะผมมาในบ้านนะครับบ้านนี้ก็มาครับมอเตอร์ไซค์มาข้างทางนะก็อยากจะพาพี่น้องนี่ครับ เห็นบรรยากาศครับหมอกนะเขาก็สมมุติน้ำตามท้องเรื่องนะว่าเขาไปเที่ยวอ่าธรรมชาติเนาะแต่ว่าตรงนี้คือธรรมชาติบ้านนาธรรมชาติทุ่งนาครับพี่น้องหมอกนะฮะกำลังลงนะครับงามเลยครับ นี่คือเป็นเขาเรียกว่าบรรยากาศเนี่ยตามธรรมชาติครับทะเลหมอกกลางทุ่งนะครับเนาะเว้ยสมมุติคักเนาะบอกก่อนเอ้ยเจ้าก็ได้ นี่แหละครับเนาะบรรยากาศครับพี่น้อง เป็นทะเลหมอกก็เลยก็ว่าได้ครับบรรยากาศเป็น feel ธรรมชาตินะฮะนะสมมุติน้ำตามท้องเรื่องครับอยู่บ้านเฮาเนาะก็จังซี่ล่ะครับ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ครับเป็นบรรยากาศที่บ่าวกวนอยากให้พี่น้องได้ชื่นชมนะครับเนาะว่ามันเป็นเอ่อเฮามองในมุมธรรมชาตินะครับนะครับ มองในมุมธรรมชาติบ้านนานะครับพี่น้องเนาะก็จะมีหลากหลายครับช่วงเช้าๆจังซี่ครับเฮ็ดภาพให้มันสวยงามนะฮะมันก็สิสวยงามเด้อพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ยบรรยากาศนะน่าชื่นชมนะครับเนาะกับบรรยากาศบ้านทุ่งครับในนี้ก็คือช่วงที่ช่องพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ช่องพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะพี่น้องนะเห็นบ่ครับ เป็นบรรยากาศนะมันก็ขึ้นอยู่กับเราจินตนาการแหละครับพี่น้องเนาะบ่ได้เอ่อไปเที่ยวตามภูตามผาตามเขานะครับเนาะแต่เราก็นี่ครับจะสามารถจินตนาการได้นะครับพี่น้องเห็นบ่เป็นต้นหมอกต้นไม้ครับสมมุติน้ำตามท้องเรื่องว่าตรงนี้นะก็คือสันภูเขานะฮะเป็นภูเขาต้นไม้ที่กำลังสวยงามกันเลยทีเดียวนะนี่ครับบ้านเฮาก็เป็นบรรยากาศครับกลางทุ่งนานะฮะคุณนะหมอกนะพี่น้องผมจะซูมให้เบิ่งหมอกครับเห็นบ่ครับ เป็นเอียงที่แบบโอ้นะทะเลหมอกครับเป็นทะเลหมอกบางๆนะครับเนาะกลางทุ่งนาครับ แถวบ้านนะครับ อันนี้ก็คือสมมุตินะเบิ่งใกล้ๆก็คือต้นไม้นี่เขาก็สมมุติว่าเป็นภูเป็นผาเป็นเขาไปนะโอ้ยสั่งก่อนเอ้ยเจ้าก็ได้ก็แม่นนั่นจินตนาการได้คักเนาะว่า <laughs> เอาผมก็อยากให้มาฝากพี่ฝากน้องนะครับยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศบ้านเฮานะมันก็เป็นตาเบิ่งตาแยงอยู่นะครับเนาะคันถ่ายได้ feel มันอีหลีนะนะเห็นบ่พี่น้องลองจินตนาการเบิ่งดูครับเนาะนี่ครับก็สิมีนะในลักษณะประมาณจังซี่นะเฮาอยากสร้างบรรยากาศ เป็นในลักษณะแบบใดนะครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งซั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวกรก็มาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเด้นี่ เห็นบ่ บรรยากาศครับผม สร้างคอนเทนต์ได้เนาะ เอาฝากไว้ครับ ชื่นชอบบ่าวกรก็ติดตามบ่าวกรนำเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจกันครับ